สวัสดีนักเรียนนักศึกษาวันนี้ เราจะมาต่อเรื่องของการรับสมัครและก็กระบวนการในการคัดเลือก จากครั้งที่แล้วเราพูดถึงว่าก่อนที่เราจะ รับสมัครพนักงานเข้ามานั้น เราพูดถึงว่าพนักงานมีความสำคัญแค่ไหน ใครทำหน้าที่ในการรับสมัคร แล้วก็แหล่งที่มา ที่เราจะรับสมัครนั้นมาจาก ที่ไหนบ้างนะคะวันนี้เราจะ พูดถึงการคัดเลือกหรือกระบวนการในการคัดเลือก เราจะแบ่งออกเป็นตามขั้นตอนขั้นตอนแรกนะคะการพิจารณาจากใบสมัครนะคะซึ่งในใบสมัครในยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าใบสมัครเนี่ยคืออะไรใบสมัครก็คือการที่ พวกคุณจะต้องกรอก ข้อมูลส่วนตัวทุกอย่างลงไปในใบสมัครนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องเตรียมที่จะกรอกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ยิ่งเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงนะคะ หรือว่าเป็นบริษัทชั้นนำเนี่ยก็จะมีทั้งสองภาษาบางบริษัทจะ มีการแปล ภาษามีสองภาษาคือมีไทยและก็อังกฤษแต่บางบริษัทอาจจะมีไทยอย่างเดียวหรือบางบริษัทอาจจะมีทั้ง ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษหรือภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นพอเราผ่านการเขียนใบสมัครใบสมัครเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่า จะเป็นการสกรีนนะคะหรือเป็นการคัดเลือกขั้นต้นนะคะเพราะฉะนั้นในใบสมัคร ให้นักศึกษาเนี่ยระบุประวัติส่วนตัวลงไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มีความสามารถพิเศษอะไรนักศึกษาก็ใส่เข้าไปเพราะมันจะเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เราได้รับการคัดเลือกมาก่อน ต่อไปนะคะเมื่อเขาอ่านใบสมัครเราแล้วเขามีความสนใจเขาก็จะ สัมภาษณ์ นะคะซึ่งในการสัมภาษณ์นั้น นะคะ ในใบสมัคร นะคะ ก็ตะกี้นี้เราพูดไปแล้วเรามาดูในเรื่องของการสัมภาษณ์นะคะเพราะฉะนั้นในการสัมภาษณ์เนี่ยนะคะมันเป็นการ ถามแล้วก็ตอบนะคะซึ่งในการสัมภาษณ์ ถ้าเป็นตำแหน่งที่สำคัญสำคัญอาจจะมีผู้สัมภาษณ์มากกว่า 1 คน นะคะซึ่งวัตถุประสงค์ในการสัมภาษณ์นั้นนะคะเขาต้องการที่จะ ทราบว่า ข้อมูลส่วนตัวที่คุณเขียนไว้นั้นน่ะมันมีอะไรที่นอกเหนือจากนี้บ้างเขาอยากรู้อะไรเขาก็จะถามเราอาจจะ มีการให้เรา present การขายหรือว่ามีการแสดงหลักฐานในสิ่งที่คุณเขียนไปเช่นอาจจะต้องมี portfolio มาประกอบนะคะหรือบางครั้งอาจจะถามเกี่ยวกับ ความสนใจส่วนตัวของคุณทำไมถึงมาสมัครที่นี่ ต้องการเรียก เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ต่อจากนั้นเรามาดูว่าการสัมภาษณ์ที่เรานิยมใช้จะนิยมใช้กันอยู่ 2 แบบก็คือแบบมีแบบฟอร์มกับแบบไม่มีแบบฟอร์ม เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าการสัมภาษณ์แบบมีแบบฟอร์มก็หมายถึงว่าจะมี นะคะข้อมูลไว้ให้ผู้ถามเนี่ยนะคะถามตามหัวข้อแล้วก็มีการให้คะแนน นะคะต่อจากนั้นนะคะการสัมภาษณ์ในลักษณะที่2นะคะเป็นแบบไม่มีแนวทางเพราะนั้นก็จะเป็นการถามตอบนะคะซึ่งการถามตอบนั้นก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์แสดง นะคะความคิดเห็นอย่างเต็มที่ นะคะซึ่งตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของการพูดคุยกันมากกว่าที่จะถามและตอบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ แสดง อะไรอะเขาเรียกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนักศึกษาก็ต้องระวังด้วยตอบอะไรพูดอะไรให้มัน มีประโยชน์กับตัวเราทำให้เรารู้สึกว่า เรามีค่าเขาจะได้รับสมัครเรานะคะแต่ในเรื่องของการ อะไรแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ตัวนี้อย่าแสดงความคิดเห็น นะคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของการทดสอบทดสอบเนี่ยก็จะมีอยู่2อย่างจะมีการทดสอบความรู้ลักษณะของการทดสอบความรู้ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นอาจจะมีข้อเขียนแต่ถ้าเป็น ตำแหน่งทางด้านการตลาดมักจะใช้วิธีการสัมภาษณ์ซะมากกว่า นะคะแต่ถ้าเป็นความสามารถพิเศษหรือความรู้พิเศษอะไรเงี้ยนะคะอาจจะต้องมีการทดสอบเช่นพนักงานคอมอาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ให้ดูต่อไปการทดสอบอันที่2เป็นการทดสอบเชิงจิตวิทยาตัวนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีข้อสอบเชิงจิตวิทยาค่ะซึ่ง นักศึกษาสามารถดูได้ในหนังสือนะคะจะมีตัวอย่างข้อสอบเชิงจิตวิทยาซึ่งไอ้ข้อสอบเชิงจิตวิทยาไม่ได้เป็นการถามความรู้แต่เป็นการถาม นะคะเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับอารมณ์นะคะซึ่งตัวนี้ เขาจะมีนักจิตวิทยาเป็นคนออกข้อสอบแล้วก็มักจะถามแบบว่าใช่ไม่ใช่ ได้ไม่ได้ให้ตอบอย่างรวดเร็วในจำนวนข้อสอบที่มากเพราะนั้นมันจะแสดงความเป็นตัวตนออกมานะคะต่อไปเรามาดูอันที่3นะคะ แบบทดสอบทางด้านบุคลิกภาพนะคะซึ่งแบบทดสอบทางด้านบุคลิกภาพเนี่ยนะคะจะเป็นการวัด นะคะว่าตัวเราเองนั้นมีบุคลิกภาพอย่างไรนะคะซึ่งบุคลิกภาพก็คือในเรื่องของนิสัยอารมณ์ความรู้สึกความเชื่อมั่น นะคะ ต่อจากนั้น นะคะ เราก็มาดูในเรื่องของแบบทดสอบนะคะ ซึ่งแบบทดสอบตัวนี้จะเป็นการทดสอบความสนใจ นะคะ ซึ่งการทดสอบความสนใจนั้นนะคะ เขาก็จะดูว่าเรามีความสนใจในงานที่เรามาสมัครมากไหม ทำไมถึงมาทำงานทางด้านนี้ มีอะไรเป็นแรงจูงใจ ในการขาย ทำไมถึงชอบงาน ลักษณะนี้ แต่สิ่งที่ควรจะระวังก็คืออย่าไป เขาเรียกว่า พูดถึง ความสนใจจนมากเกินความจำเป็นนะคะ หรือว่าบอกแบบโอเวอร์โหลด ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการตรวจสอบ นะคะ ซึ่งในการตรวจสอบนั้นมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณได้ผ่านการสัมภาษณ์มาแล้ว เพราะฉะนั้นการตรวจสอบนี่ก็คือการดูว่าคุณเนี่ย นะคะ เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีศักยภาพไหม มีบุคคลรับรองไหม นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะตรวจสอบนั้น มันจะเป็นการตรวจสอบก่อนที่จะตกลงเข้าทำงาน เรามาดูว่าการตรวจสอบนั้นเราจะตรวจสอบจากใครบ้างว่าอันที่หนึ่งเลย ตรวจสอบจากบุคคลอ้างอิง เพราะฉะนั้นบุคคลอ้างอิงเนี่ย นะคะ ก็คือบุคคลทั่วไปอาจจะเป็นเจ้านายเก่าเป็นอาจารย์ นะคะ แต่บุคคลที่อ้างอิงถึงที่ ไม่สามารถที่จะอ้างอิงได้ก็คือพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้อง นะคะ ซึ่งการที่เราจะสอบถามส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการสอบถามทางโทรศัพท์ที่เรานิยมใช้กันมากๆก็คือโทรกลับไปถามที่ บริษัทเดิมหรือกิจการเดิมที่พวกคุณเคยทำงานอยู่นะคะ ต่อไป ตรวจสอบอันที่2เป็นเรื่องของการตรวจสอบสุขภาพนะคะ เพื่อดูว่าเรามีร่างกายแข็งแรงไหม มีโรคประจำตัวที่มันร้ายแรงไหม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย นะคะ เราอาจจะต้องมีใบแพทย์แต่ในยุคใหม่เนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีการตรวจสุขภาพโดยการระบุโรงพยาบาล นะคะ ซึ่งเป็นการระบุโรงพยาบาลเนี่ย เขาสามารถตรวจเราได้ทุกอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัว นะคะ แต่ถ้าเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่มากนัก อาจจะแค่ ใบรับรองแพทย์นะคะ แต่ถ้าบริษัทใหญ่ๆ หรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะคะ จะระบุเลยว่าให้ไปตรวจที่ไหน นะคะ เพราะ เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจว่า แพทย์จะเขียนมาตามที่พบไหมนะคะ ต่อมาเมื่อเราได้ทำการสัมภาษณ์และมีการตรวจสุขภาพนะคะ เช็คบุคคลที่อ้างอิงแล้ว อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการประกาศผลการรับสมัคร นะคะ ว่าเราจะคัดเลือกใคร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาจจะมีการถ้าเป็นหน่วยงานราชการและวิสาหกิจก็คือมีการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ถ้าเป็นกิจการเอกชนทั่วไปหรือบริษัททั่วไปอาจจะใช้วิธีการโทรไปบอกให้ว่ามาร่วมงานเมื่อไหร่ นะคะ ต่อมาการบรรจุเข้าทำงาน ซึ่งการบรรจุเข้าทำงานนี้นะคะ หมายความว่า เมื่อเราเนี่ยได้รับการบรรจุตามที่เราได้ตกลง ก็หมายถึงว่าสัญญาแรงงานเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะได้รับสิทธิพิเศษนั่นนู่นนี่อะไรตามที่กฎหมายกำหนด แต่อย่าลืมว่าในขณะที่เขารับคุณเข้ามาทำงานแรกๆนะคะ ถ้าเขายังไม่บรรจุก็ถือว่าไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมาย เขาจะบอกยกเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จบบทนี้แล้วนะคะ ครูอยากให้นักศึกษาเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดทบทวนท้ายบทนะคะ แล้วก็ มันก็จะ มีการสอบมิดเทอมนะคะ หรือว่ามีการสอบเก็บคะแนน เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องไปเตรียมตัวแล้วก็ ไป ทบทวนความรู้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ